ถ้ามาเปรียบเทียบกับเปิดร้าน เรามาทำตรงนี้ดีกว่า
ก็คือเราจะเน้นแค่แบบ to go นะคะ หรือว่า delivery ก็จะเปิด ห้าโมงเย็นนะคะ ถึงตีสาม peak มากๆก็จะประมาณ สองร้อย กล่องต่อวันค่ะ ออเดอร์ละก็ประมาณ สิบห้าสิบหก เหรียญขึ้นค่ะพี่ ฝรั่งเยอะนะคะ ชอบมื้อดึกกันกันเยอะเลยค่ะ
อาหารไทยเรามันออกจัดจ้านแล้วก็เผ็ดแล้วก็รสจัดเนาะไม่ใช่ออกหวาน
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องตองจากลิงบุรี
ใช่ค่ะ
นะครับ ลิงบุรีนี่ก็คือเป็นร้านอาหารที่ไม่มีหน้าร้าน
ใช่ค่ะ
เราอยู่กันที่หน้าตึกเลย น้องตองพูดนิดนึงว่าคอนเซปต์ของเราเป็นไงบ้าง
ค่ะ คือตอนแรกเรามีอีกโปรเจกต์หนึ่งเนาะก็คืออาจจะทำเป็นแพ็กเกจผัดไทยแพ็กเกจแต่ทีนี้คือมันต้องเช่า kitchen อยู่แล้วอะค่ะพี่เราก็คิดว่าเอ๊ะยังไงเราก็ต้องเสียค่าเช่าทุกเดือนอยู่แล้ว เราจะลองเปิดช่วงกลางคืนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนขาย to go ก็คือเราจะเน้นแค่แบบเอ่อ to go นะคะ หรือว่า delivery ก็คือแค่แบบมา pick up อย่างเดียวค่ะ ก็คือจะไม่มี sitting area ไม่มี dining area ค่ะ
เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า
Ghost Kitchen หรือว่า Cloud Kitchen ค่ะ
แล้วเรามีหน้าที่ทำอาหารอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ ก็คือออเดอร์จะ ring เข้ามาในร้านใช่ไหมคะ เหมือนเรา to go ปกติอะค่ะ แล้วเราก็ทำตามออเดอร์ลูกค้า พอเขามาเขาก็จะโทรมาหาเราแล้วเขามาถึงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แพลตฟอร์มออนไลน์หมดเลยอะค่ะ Uber Eats Grubhub DoorDash หรือว่า ChowNow ทุกอย่างเลย Menufy
แล้วเราส่งเองไหม
ไม่มี Delivery เองค่ะ ออนไลน์ล้วนๆเลย
อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าเวลานี้ก็คือพิเศษด้วยไม่เหมือนกับร้านอาหารทั่วไป
ใช่ค่ะ ก็จะเปิด ห้าโมงเย็นนะคะ ถึงตีสาม
หมายความว่าเอาใจคนกินดึกแบบคนไทยเหรอ
ฝรั่งเยอะนะคะ คน area นี้ก็คือใช่ค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
เยอะมาก ก็คือจะชอบมื้อดึกกันกันเยอะเลยค่ะ
มีลูกค้าคนไทยไหมครับ
มีบ้างค่ะ อาจจะเลิกงานดึกๆ ก็มีมาสั่งที่ร้านบ้าง
พื้นฐานจริงๆก่อนที่จะมาอเมริกานี่ยังไงครับ
เกิดที่ชุมพรค่ะ เข้ามาเรียนที่กรุงเทพรัฐศาสตร์ค่ะ
มหาวิทยาลัย
รามคำแหง คือที่บ้านอยากให้รับราชการนะคะ ก็คือเหมือนค่าเข้าระบบราชการเหมือนที่ไทยมันก็จะโอเคอะเนาะ
อืม
แต่พอเรียนจบมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไม่ใช่ตัวเรา ไปทำบริษัทเอกชนสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็เลยมาที่นี่
แล้วก็ไม่ใช่แค่น้องตองคนเดียว
ใช่ค่ะ ก็มีพี่ๆที่ทำด้วยกันอีกสองคนใช่ค่ะ
ก็คือทำเป็นหุ้นกัน แล้วตอนนี้ทำมากี่ปีละ
เปิดมาปีกว่าค่ะ เกือบเกือบสองปี
เป็นไงบ้าง
ก็ดีกว่าที่คิดไว้
ดีกว่าที่คิดไว้เอาละครับ แล้วเราพูดมาก็เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในแล้วกันว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงน้องตองพาไปหน่อยครับโอเค
ยินดีค่ะ ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น walk-in cooler นะคะ
คือเขามี freezer ให้เราเลย
ใช่ค่ะ เก็บพวกผักค่ะใช่ผักของสด
ผัก แล้วก็พวกไก่เนื้อ
ไก่เนื้อจะอยู่เป็น freezer อีกที่หนึ่ง
อ๋อ อันไหนเปิดให้ดูนิดนึงครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆ คือมันเป็นการแชร์เหรอครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นแชร์แต่ละห้อง
แล้วตรงนี้เป็นส่วนไหนเอ่ยร้านอื่นๆเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องของแต่ละห้อง อันนี้จะเป็น freezer ค่ะ
อ่าเปิดดูครับ
อุ๊บ ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คนต่างชาติเขาเขาทำอะไรอ่ะขนมเหรอหรือว่าอาหารเหมือนเรา
ใช่ค่ะ ก็จะมีขนมมีอาหารเอ่อของกรีกบ้าง แล้วก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ พิซซ่าก็มี
อ๋อ
นี่ก็คือถึงแล้วค่ะ ครัวเราลิงบุรี
ใช้พื้นที่ประมาณนี้
ประมาณ
แต่ว่าสร้างเงินได้มหาศาลไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
อยู่นะครับโอเคเข้าไปเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนครัว
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับมีประมาณกี่เตา
ก็ มีสองเตาค่ะ แล้วก็จะมีของที่ทำแอปฝั่งโน้นก็คือเหมือนครัวในร้านอาหารปกติเลย
เอาจริงๆนี่คือคนไทยก็เริ่มนิยมทำกับข้าวจากที่บ้านแล้วคล้ายๆกันคอนเซ็ปต์
ใช่ใช
ใครที่ดูอยู่จากเมืองไทยนี่เขาก็เริ่มทำแล้วก็เรื่องสูตรอาหารน้องตองเป็นคนดูแลหรือว่ามีน้อง
่ จะเป็นพี่ค่ะดูแลพี่กอฟใช่ใช่ค่ะดูแล
คนนี้น้องคนนี้เหรอครับ อ๋อ ก็คือเป็นที่มาของชื่อลิงบุรีด้วยป่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะพี่เขาเป็นคนลพบุรีเนาะแล้วก็เราลพบุรีขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องลิงเนาะ
อ๋อ โอเคครับเราอยู่กับพี่เจสวัสดีครับพี่เจ
สวัสดีครับ
พี่เจนี่คือดูแล marketing
ใช่ครับ
ออเดอร์เราขายเห็นบอก simple ด้วย
ใช่ครับผมคือ concept เราเรารู้ว่าฝรั่งอ่ะกินอะไร ผัดไทยผัดซีอิ๊วข้าวผัดผัดกะเพราใช่ไหมฮะแล้วก็แกงแดงแกงเหลืองต้มข่าต้มยำมีแค่นี้
ครับ โหน้อยมากเลย
เราไม่ทำเยอะแล้วเราก็จะใส่เมนูพิเศษ อย่างต้มยำอ่ะเราจะมีต้มยำที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกกรณีหนึ่งที่เป็นลิงบุรีคิดขึ้นมาเอง เหมือนแถวบ้านนอกกินนะจะใส่ข้าวใส่อะไรไป
อ๋อ
แล้วก็เราจะมีเหมือนลิงบุรี signature เหมือนจะเป็นแบบคั่วกลิ้งแต่ไม่ใช่คั่วกลิ้ง
โอ
ใส่พ้ริกสดๆนี่แหละคั่ว
อ๋อ
คั่วหอมๆเลย
แล้วพี่พูดว่าพยายามจะสอนให้ลูกค้ากินให้เป็น
ใช่ครับเพราะว่าอาหารไทยเรามันออกจัดจ้านแล้วก็เผ็ดแล้วก็รสจัดเนาะ
ครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
จะไม่หวานจะไม่ใส่อะไรที่ อย่างผมไม่ได้จะไปอะไรร้านอื่นหรืออะไรเนาะคือเราต้องการว่าผัดซีอิ๊วควรจะกินอย่างนี้นะ
เข้าใจ ครับ
ผัดไทยควรจะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ผัดกะเพราควรจะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ที่เราต้องการสอนคือว่ารสจัดรสเผ็ดที่เนี่ยมันเป็น authentic ไทยที่จริงๆนะเพราะฉะนั้น you จะต้องได้รับความเผ็ดได้รับความจัดจ้านได้รับความร้อน
ครับ เข้าใจ
เครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคืออาหารไทย
ครับ แล้วปกติพี่มาจากที่ไหนที่เมืองไทย
ผมอยู่โคราชครับ
อ๋ออุ้ยคนโคราชไม่กินหวานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำการตลาดยากไหม
การตลาดช่วงแรกเนี่ยถ้าทำให้ผมที่ตามที่ผมคิดนะ Uber อะไรพวกนี้เขาจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะทำการตลาดทุกอย่างให้เราหมดเลยถ้ามาเปรียบเทียบกับเปิดร้าน cost หน้าร้านเราก็เกือบเกือบจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืมครับ
เรามาทำการตลาดตรงนี้ดีกว่าถ้าเราใช้แอปข้อดีคือเรา ไม่ต้องมา worry เรื่องคนขับรถเนาะ driver
อ๋อ
หนึ่งจะมาไม่มาอุบัติเหตุถือว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย
อืม ครับ
ของผม run ปีหนึ่งเนี่ยผมฮิตยอด สองพัน อะไรเงี้ยผมก็จะตัด Uber ลงให้เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมัน make sense แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องโฆษณาแล้ว
ครับ
เราทีนี้เรากลายเป็นปากต่อปากแต่แต่ทุกแอปเนี่ยมีจะมีปัญหาหมดยิ่งเยอะมันจะยิ่งยุ่งวุ่นวายเพราะว่า ลูกค้าคือลูกค้าอะไรบางบางทีแอปมันเราจะต้องตามเช็คเหมือนเราเช็คบัญชีทุกวัน
ครับแล้วมีปัญหาคนขับมารับของช้าไหมเพราะว่า
ครับ
driver น้อย
อย่างกลางคืนเนี่ยตัวที่ให้ทิปน้อยอะมันจะช้า
อ๋อ
เพราะว่า driver มันมีสิทธิ์ที่จะกดไม่รับได้เนาะ
เข้าใจ
พวก Uber พวกเนี้ย
ครับ
ซึ่งบางตัวมีเคยไปถึงมาริบู
ครับ
ซานตาโมนิกาเพียอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็อาจใช้เวลาหน่อยนึง
แล้วพี่มีพื้นฐานทำอาหารมาก่อนป่ะตอนอยู่เมืองไทยเรียนจบอะไรมา
ผมผมอยู่เมืองไทยผมมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่สิบหกมั้งสิบหกเจ็ดแล้วก็มาเรียนที่นี่แล้วก็ไปต่ออ่าอยู่ที่นิวยอร์ก
หกครับ โอ
ไปเรียนเอ็น
้
วาย ไอ ที เรียนคอมเรียนคอมไม่เกี่ยวอะไรกับอาหารเลย
แล้วนี่ ไม่เกี่ยวเลย
แต่ที่บ้านอะอาม่าทำอาหารเก่งมากยายก็ทำอาหารยายจะเป็นอาหารทางใต้
แล้วนี่มีแผนจะขยายหรืออะไรไหมครับ
มีครับอยู่ที่อันเดียวเลยคือคนแค่นั้นเอง
หายาก
ใช่
มาก
อันเดียวเท่านั้นตอนนี้
เอ๊ะโควิดกระทบไหมครับ
โควิด โควิดไม่กระทบนะเพราะว่าโควิดนี้เหมือนกับแบบว่าเวลาทองสำหรับอย่างนี้เลยเพราะว่าคนมันออกไปไหนไม่ได้พี่
อืม เข้าใจ
มันก็
ดึกๆด้วย
ยุ่งอยู่ใช่ยุ่งยุ่งอยู่เลยครับพี่
โอเค ได้ยังไงขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับแล้วน้องตองฝากร้านเลยใครที่เป็นคนไทยก็สั่งได้
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะก็คือถ้าเป็นคนไทยที่ชอบอาหารไทยจริงๆรสจัดเนาะก็คืออยากให้ลอง Lingburi Thai Food นะคะค่ะสั่งทางออนไลน์ได้เลยนะคะ DoorDash Uber Eats Grubhub ได้ได้ทุกช่องทางเลยหรือว่าจะ call มา pick up ก็ได้ค่ะเข้าไปที่ Yelp นะคะแล้วก็โทรมาได้เหมือนกัน
ที่อยู่อะไรครับ
ที่อยู่จะเป็นอยู่ที่เจ็ดสามสามสาม Fulton Avenue เนาะโทรมาที่เบอร์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด นะคะ
โอเคใครที่อยากกินอาหารดึกๆอย่างเช่นไม่อยากไปกินพิซซ่าหรือว่าเบอร์เกอร์ก็มาสั่งลิงบุรีได้แถวย่านนอร์ทฮอลลีวูดแล้วส่งรัศมีประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ได้เลยค่ะ ก็คือสามารถเข้าไปดูในในแอปได้เลยนะคะใช
ว่าเขาจะส่งให้เราได้
่ใช่ค่ะ
ขนาดไหนนะครับโอเควันนี้ขอบคุณน้องตอมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ